อิรฟาน ฟานดีดาวเตะบีจีเคลื่อนไหวหยอดหวานถึงแอนโทเนียโพซิ้วแฟนสาว แอนโทเนียโพซิ้วคว้ารองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 จากการประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2023 รอบตัดสิน Final Competition ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์เมื่อช่วงเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ตามเวลาประเทศไทย โดยแอนโทเนียโพซิ้วมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ก็สามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับ 1 มิสยูนิเวิร์ส 2023 ถือเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดของประเทศไทยในรอบ 35 ปี ด้านแฟนหนุ่มอย่างอิรฟาน ฟานดีกองหลังของสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด และมีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงโพสต์ IG Story เป็นข้อความถึง แอนโทเนียโพซิ้วแฟนสาวหลังจากคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งเวทีมิสยูนิเวิร์ส 2023 โดยอิรฟานแชร์ภาพของแอนโทเนียผ่าน IG Story แปลเป็นไทยว่า ไม่มีคำใดที่สามารถจะแสดงออกว่าผมภูมิใจในตัวคุณมากแค่ไหนคุณทำทุกอย่างได้อย่างน่าทึ่งควีนของผม ผมรักคุณก่อนหน้านี้หลังจากการประกวด Miss Universe 2023 แอนโทเนีย ได้โพสต์ IG ด้วยข้อความเผยความรู้สึกว่าไม่มีคำพูดใดสามารถอธิบายความรู้สึกตอนนี้ได้ บนเวทีคืนนี้ได้ทำทุกอย่างแล้วเพื่อประเทศไทยเพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวฉัน และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของฉันขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับบ้านได้และขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดที่ได้รับตลอดการเดินทางครั้งนี้ ซึ่งฉันจะรู้สึกเช่นนั้นตลอดหากปราศจากการสนับสนุนจากทุกคนฉันคงไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ อย่างที่ฉันเคยบอกไปมงกุฎและสายสะพายไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่ทุกคนทำให้กับการประกวดครั้งนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุดฉันจะทำงานและมุ่งสู่ความฝันของฉันไต่ อไปและหวังว่าทุกคนจะร่วมเดินทางไปกับฉันในทุกเส้นทางต่อจากนี้ ฉันหวังว่าฉันจะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับทุกคนที่มีความฝัน ความฝันที่คุณอาจรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้จงกล้าที่จะเริ่มต้นก้าวเดิน เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเส้นทางนั้นจะพาคุณไปที่ไหนและคุณจะพบกับใครบ้างระหว่างทาง ฉันรักคุณทุกคนจากใจจริงขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง